เยติได้เพราะมันขยายออกได้
อืมคือมัน อ๋อ
ใช่ใช่แล้วยึดแน่นมาก
ใหญ่ใหญ่มากนะครับ
ผมขี่ประมาณ180อ่ะ
คันนี้ถึงไหมพี่ เดี๋ยวมีดราม่านะพี่180 CRF ผมก็ดราม่านะพี่ ดราม่าดราม่าด้วยนะพี่ไม่เอาไม่เอา
You're the one, could you be the one? Good, good.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of, put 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 a. I'm gonna set you.
สวัสดีครับ มาพบกับช่องภคินวาไรตี้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Nmax สาย touring นะ สายแคมปิ้งนะครับ มาพบกับคุณแบงค์นะครับ เจ้าของรถคันนี้ครับผม พี่แบงค์อ่ะโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถคันนี้ ใช้มานานหรือยังครับเนี่ย
โอ้ยังไม่ถึงปีเลย
ยังไม่ถึงปี NMAX
ใช่ ใช่ใช่
ตัวรุ่นปีไหนครับพี่
19ตัวนี้ปี19ปีสุดท้ายเลยก่อนตัวใหม่จะออก
ตัวใหม่จะออกเนาะ
อืม
ก็คือเป็นเจนสุดท้าย
ใช่
ของชมนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ชมนี่เลย
ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เหรอตัวนี้ซื้อในราคา80,000 90,000 80,000กว่าบาท
80,000 กว่าบาท
ใช่80,000กว่าบาท
ซื้อสดเลย
ซื้อสดเลย
แต่งอะไรไปบ้างครับเนี่ยเรามารีวิวของแต่งเพราะว่ารีวิวส่วนมากคนมันจะรีวิวหมดแล้ว
ครับ โก โกหกเขา
NMAX นะฮะ
อ่าฮะ
เราจะมาทำความรู้จักว่าพี่แบงค์ใส่อะไรบ้าง
ทัวริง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 
accessory มีอะไรบ้างนะฮะรถคันนี้นะฮะสาย touring สายแคมปิ้งนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคเรามาเริ่มที่กล่องนี้ก่อนเลย
อืมอยู่บล็อกอยู่บล็อกอยู่บล็อก
ข้างหลังนี่ อยู่บล็อก
ไม่ใช่อยู่บล็อกเลยเขาเรียกว่าอะไร
อ่ะ
backpack ป่ะ
กล่องเขาเรียกบล็อกไอ้ข้างหลังอ่ะ
อ่าใช่กล่องท้าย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 ตัวนี้
เอาที่เราพอเข้าใจซื้อเท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้ซื้อมาได้เท่าไหร่
Lazada
ติดเองเลยใช่ไหมครับ
Lazada ใช่สั่ง Lazada เลย
แล้วก็ไอ้ตัวข้างล่าง
600 กว่าบาทเอง
แล้วตัวเนี้ยครับ part ข้างล่าง
มาพร้อมกันเลย
แหลกมาพร้อมกันเลยยึด
แต่ตัว rack นี้ต่างหากเป็นราคาอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ตัวนี้ rack ศูนย์
มาจากศูนย์แล้วก็คือเรายึดได้สามารถยึดได้เลยนะพี่เนาะ
มาจากศูนย์ ใช่มาจากศูนย์ rack ศูนย์แต่ไม่ได้ซื้อศูนย์
อ้าวคือ
ก็ไอคนที่ข้างนอกมันเอามาขาย
อ๋อ
มันจะได้ถูกกว่าศูนย์ไง
โอเค
ใช่
จะบอกได้ไหมว่าเป็นใครมีแนะนำเผื่อคนอื่นสนใจได้ไหมฮะ
ผมลืมละเดี๋ยวแปะให้เดี๋ยวแปะให้
ลืมแล้วเนาะ ไปค้นหาเองหรือว่าพี่เดี๋ยวให้พี่แบงค์ส่งให้ผมแล้วกันเดี๋ยวจะแปะลงให้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวแปะให้ใช่ใช่
แล้วก็มีอ่ะเราเอานี่อะไรไปก่อนโช้คครับโช้ค YS G Series
นี่มีโช้ค YSS ตัวนี้ G Series ตัวใหม่เลย ตัวใหม่เลยแต่ไม่ได้ท็อปนะ
มีซับ มี sub tank ด้วยเนาะ
ใช่
รุ่นเดียวกับ PCX ผมเลย
ตรงรุ่นตัวนี้ตรงรุ่น335
335
ใช่ตรงรุ่นของ NMAX เลย
รู้สึกว่าแตกต่างจากตัวเดิม
<coughs> ตัว
โช้คเดิมของมันอ่ะ
เดิมมันได้ความหนึบ ได้ความหนึบเวลาเราบรรทุกของหนักๆอ่ะ เพราะเราปรับ rebound ตัวนี้ได้ถูกป่ะเราปรับตัวนี้ให้มันแข็งได้สปริงมันแข็งเขาเรียกปรับค่า K ใช่ใช่
สามารถปรับ ปรับค่า K สปริงได้ใช่ไหมครับ ครับแล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีตัวตี crash bar มา crash bar crash bar
crash bar มา crash bar ก่อนครับ สาย touring ต้อง
crash bar crash bar crash bar
มีครับ crash bar
crash bar นี่โฆษณาให้เขาเลยนี่
อะไรครับเนี่ย ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
สไน
สไนเนาะแต่ใส่มาเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้สไนตัวนี้ crash bar
ตัวนี้1,600 บาท
1,600 บาทพร้อมติดตั้งเลยนะครับ
ติดตั้งเอง
ติดตั้ง
ใช่
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอพี่
ใช่เฮ้ยติดตั้งไม่ยากมันก็ตาม step ตามรูของเขา
ก็คือไม่ยากใช่ไหมครับเนี่ยแค่ประมาณอย่างนี้เนาะอ๋อ
ใช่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 
มันตรงรุ่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
NMAX
คุณไม่งัดของผมพังนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมติดกาวให้ครับ <laughs> อันนี้
<laughs> แล้วก็มีใส่นี่ใส่
อะไรครับพี่
เขาเรียกว่ากันล้มประกับกันล้ม
ประกาศกัน
ของมอเตอร์วูฟ
มอเตอร์วูฟนะครับ
ใช่ ไว้นำเสนอเลยนะใส่แล้วมันทำให้ดูดุขึ้น
ดูขึ้นด้วยนะ
ใช่ดูเข้มขึ้น
แล้วก็นี่มาข้างล่างครับแล้วข้างล่างนี่อะไรครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้ไฮไลท์เลยเนี่ย
ไฮไลท์ครับตัวนี้อะไรครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ก็
น่ารักเลย
เขาเรียกว่าสปอตไลท์เวลากลางคืนช่วยตัวนี้ไงให้มันส่องสว่างมากขึ้น
เพราะว่าไฟเดิมๆของเราก็คือไม่
โอ้โหไม่พอไม่พอไม่พอสายตาเราก็แย่แล้ว
เท่าไหร่เนาะ ไม่พอเนาะ ถ้าเกิดไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ
กลางคืนใช่เพราะวิ่งส่วนมากวิ่งต่างจังหวัดออก touring มันจะเป็นกลางคืนมากกว่ากลางวันนะ
ครับอันนี้ก็คือช่วยได้เลยนะครับพี่
ใช่ใช่โอ้สว่าง สว่างหมาวิ่งหนีอ่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
ตัวนี้ 2,500 บาทอย่าแปะร้านให้ CVG
โอเคเดี๋ยวแปะร้านให้นะครับ
CVG Sticker Lab ใช่พร้อมตั้งเลย
พร้อมติด ตั้ง คือขึ้นมาข้างบนอีกก็จะมี อันนี้ครับเนี่ย
ตัวนี้ก็ของสไนป์เหมือนกัน
crash bar
มันเป็นตัวยึดโทรศัพท์
บาร์ยึดโทรศัพท์
ใช่
สำหรับจับ GPS และติดกล้อง GoPro นะตัวนี้
ใช่แล้ว
ก็คือเป็นรถของ ในทีมงานเดียวกันกับยุ้ยออนทัวร์
ใช่แล้วครับ
โอเค
ติดตามช่องด้วย
ติดตามช่องด้วยนะครับหนูยุ้ยนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปลิงก์ให้นะครับ
ครับ เป็นแนวใหม่เป็นแนวใหม่
ก็จะมีอันนี้อยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่ตัวนี้เป็นบาร์
ถามราคากันเท่าไหร่พี่ตัวนี้
บาร์ ตัวนี้400กว่าบาทเอง450 บาท
ของสไน
ใช่น่ายังมีอยู่นะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเซตนี้ไม่เกี่ยว
น่ายังมีอยู่น่าจะมีใช่ตัวนี้เป็นของมอเตอร์วูฟ
โอเคแล้วก็นี่ครับสีเนี่ย
ทั้งนั้นเลยนี่ก็มอเตอร์วูฟบาร์ตัวนี้200กว่าบาทเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับ 200 กว่าบาท
ตีไป300แหละมัน299
อันนี้ก็คือไม่เท่าไหร่นะอันนี้ไม่กี่บาทนะ
ใช่แล้วก็มีที่แขวนแก้วของมอเตอร์วูฟก็จะมี2แบบไอ้ตัวเนี้ยมันจะแขวนในนี่ได้ใส่แก้ว
นี่ขนมห้อย เยติ
เยติได้เพราะมันขยายออกได้
คือมัน อ๋อ
ใช่ใช่แล้วยึดแน่นมาก
ใหญ่มากนะครับ
ผมขี่ประมาณ180อ่ะ
คันนี้ถึงแล้วพี่ เดี๋ยวมีดราม่านะพี่180 CRF ผมก็ดราม่านะพี่ ดราม่าดราม่าโดนนะพี่ไม่เอาไม่เอา
YAS ดู
เออ
เป็นไงแฟนพันธุ์แท้
ครับผมเขาได้ให้โฆษณา
ช่องไม่ดังแต่ขอได้ไหม
เขาไม่ได้ให้โฆษณาเรานะพี่
ใช่
ไม่เป็นไรเนาะ
ช่องไม่ดังแต่ขอได้ไหมอะไรเงี้ย
เอ อ โฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับ
ใช่
โฆษณาต้องเข้านะครับ
ใช่ดูนิ้วก่อนไม่ต้องเห็นหน้า
เออ เออโฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับอันนี้อะไรครับเนี่ยมีนบุรี
ไอดี ที่ผมซื้อเต็นท์เขา
อ๋อ
ใช่มูบลีนเอาดอของ K2
คืออันนี้ใน Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่
สามารถหาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ
หาได้เลยใช่ใช่ใช่
หาเต็นท์นะก็คือเข้าไปติดตามช่องพี่เขาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมชี้นิ้วดูที่นิ้วนี่นิ้วชี้อะไรครับดู
ครับ
ใช่
เดี๋ยว
ช่องไม่ดังแต่เข้าหน่อย
กดติดตามช่องหนูยุ้ยออนทัวร์ไว้แล้วเดี๋ยวก็จะลงแบบ
ใช่เป็นแนวใหม่เป็นแนว touring ใช่
เที่ยวแบบ ไปนอนกลางเต็นท์ชิลๆอะไรอย่างนี้แต่ยัง
เต็นท์มาใช่ใช่ไป
ตอนนี้ยังไม่ได้อัพลงใช่ไหมพี่แต่ถ่ายไปแล้ว
ยังอย่าใกล้ละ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 
ใกล้แล้วเดี๋ยวใกล้จะคลอดแล้วเนาะ
ใช่ใกล้จะคลอดแล้ว
โอเค
กูใกล้จะเจ๊งแล้วช่อง
ใจเย็นพี่ค่อยๆเป็นค่อยไปครับ อันนี้ครับพี่นี่ฮะ
โอ้ยตัวนี้นำเสนอเลยนะ
ช่วยอะไรเนี่ยตัวนี้
คนที่แบบไม่ทำเบาะไม่อะไรอ่ะ
เบาะเดิมๆ
อันดับแรกคือมันไม่ร้อนตูด นึกออกไหมเวลาเราจังหวะที่มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นเหมือนตะข่ายใช่แล้วมันเหมือนประมาณว่าซับแรงให้เราด้วยมันจะนุ่มหน่อยนิดนึงมันทำให้เราไม่เมื่อยตูดแล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลาฝนตกอ่ะมันแค่สะบัดเนี่ย
มันช่วยไงแบบ ตะไคร่ ก็นั่นแล้วก็ไม่โดนตุด
มันก็แห้งแล้วอ่ะ
ข้อดีเนาะ
ใช่
ครับ
มันดีตรงที่มันไม่ร้อนตูดแค่นั้นเองนั่งสบาย
ใต้เบาะมีอะไรบ้างครับตอนนี้มีหมกอะไรไหม
ใต้เบาะข้างล่างอ่ะ
ใต้เบาะได้หมกอะไรไหมไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
เอาขอดูใต้เบาะนะครับเผื่อคนบางคนที่ยังไม่ดูใต้เบาะของ
ใต้เบาะ
NMAX
ฮะ
ครับปึ๊บ
ใต้เบาะไม่มีอะไรเลย
ว้าบนี่ใต้เบาะก็
ส่วนมากก็ใส่อุปกรณ์แคมปิ้งประมาณนั้นแหละใช่
น่าสงสัยไงเมื่อกี้เห็นมองหน้า
ไม่มีเบอร์สองเบอร์สาวนะ
ใช่
ไม่มีนะพี่แบงค์นะ
ไม่มีต้องถอดอยู่บ้องอ่ะ
<laughs> พ่อบ้านใจกล้านะ
ยังมีติดนี่ด้วย
อะไรครับ
ติด ตัวชาร์จแบต
อ๋อเนี่ย
เพราะตัวนี้ไม่แถมมา
ติดมาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เสริมมาตัวนี้ตัวละ100เองซื้อของถม ใช่แล้วก็ใช่
สร้างเองเลย เนี่ยครับ
โม้ดีไหมว่าทำเอง
เก่ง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  อันนี้น็อตอันนี้ก็คือไล่น็อตมาแล้ว
ใช่แต่ไล่ไม่ครบเอาแค่เอาแต่ข้างหน้าไง
เท่าไหร่ครับเนี่ยน็อตตัวนี้ได้มาตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ตัว20 บาทเนี่ย20 บาท20 บาท
ไล่น็อตมานะครับ
ใช่หาซื้อทั่วไปอย่า
NMAX สายทัวริงนะครับ
จะอนาคตจะติดนี่ละกำลังยังไม่มา
ชิวอ่ะ
เป็นกระจกยกชิว
อ๋อ
กระจกยกชิวเพื่อให้มันมองได้มุมกว้างมากขึ้นไง ปกติไอ้เนี่ยมันมองมุมแคบเวลาเราขับเนาะ
ครับ
แต่เวลามันใส่ไอ้ตัวยกชิวแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นกระจกเนาะ
ครับ
มันจะได้มุมกว้างขึ้นกระจกมันจะใหญ่ ประมาณนั้นเขาแนะนำมานะ
แล้วก็มันคือ ลมก็จะไม่โดนเราด้วย
ก็มันก็ไม่ยกคิวมันก็ทรงก็คล้ายๆเดิมๆเลยแต่ว่าจะมันมีกระจกตัวนี้กระจกยกคิวขึ้นมา
เองใช่ไหม อ๋อ
กระจกตัวนี้มันจะยาวแล้วหน้ามันจะใหญ่ มุมมองมันก็จะเยอะขึ้นประมาณนั้น
โอเคเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูหน่อยพี่สตาร์ทลองสตาร์ทรถให้ดูหน่อยครับ
เปิดได้เลยฮะ
ครับ
นี่มีไฟอย่าเพิ่งลืมบอกตัวนี้ไม่มีไฟหมากนะ
มีอะไรนะพี่
ตัวนี้ติดไฟหมากเพิ่มขึ้นมา
เอ้าตอนนี้ไม่มีไฟผ่าไม่มีไฟพัดให้เหรอ
ไม่มีไฟหมากใช่ใช่
จริงเหรอ NMAX ไม่มีเหรอ
เปิดไฟพาร์ทขึ้นมาใช่ตัวนี้
อ๋อ
หาซื้อได้ก็เหมือนเดิม Lazada หรือ Shopee
เนี่ยครับพี่
ใช่ชุดหนึ่ง
อ๋อ
แต่ผมเอาข้างซ้ายข้างเดียวปกติมันจะมีตา
คือปกติคือตรงนี้ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วไม่มีอะไรเลย
ก็คือเรามาสามารถใส่เพิ่มเอา
ใช่เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยใส่เองทำเองได้เลยใช่
ของ NMAX ได้เลยอ๋อ
มันจะเจาะขยายรูนิดนึงใช้ความสามารถหน่อย ใช่ใช้ความสามารถนิดนึง
เรามาดูไฟสปอตไลท์กันครับ กลางวัน
ตอนนี้ใส่มันเจ้าเข้าเลย
เป็นอะไรครับ เราเปิดสปอตไลท์ให้ดูเลยครับ
สปอตไลท์ก็ตัวนี้ ป๊าบสว่างหมาวิ่งหนีอ่ะ
เฮ้ย
คิดว่าเสือไง
มันเล็ก คือเอาจริงนะมันเล็กนะพี่แต่ว่ามันสว่างแล้วเนี่ย
ใช่ ความสว่างมันอยู่ที่40 วัตต์อ่ะ ข้างละ20อ่ะ
อย่าดูถูกนะครับเล็กๆอย่างนี้
ใช่ แล้วพัดไฟสูงได้เป็นสีเหลือง
จริงเหรอ
เวลาช่วงระหว่างกลางคืนแล้วฝนตกมองทางไม่เห็น
ปรับสีได้ด้วยเหรอพี่
เนี่ยปรับสีเป็นสีเหลืองได้
เฮ้ย
3 step 3 step
โอ้ย ทำกระพริบได้ไหม
3 step ฮะ
กระพริบได้ไหม
กระพริบ
ต้องกดปิดเอา โอเคครับพี่แบงค์สุดยอดเลย
โอเค โอเคไหม
โอเคโอเค
กระพริบยัง
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณพี่แบงค์นะครับเจ้าของรถ
โอเค โอเค
NMAX Touring
ใช่ครับ
สาย touring สายแคมปิ้งนะฮะกดติดตามช่องหนูยุ้ยออนทัวร์ด้วยนะฮะ
หนูยุ้ยออนทัวร์ใช่ใช่
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ